สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม caster ไพโคนและ
ผม caster จักรินครับ
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับมหกรรมเกมกีฬาสีนะครับ ปีนี้มีหลายกีฬามากทั้งแบดมินตันแชร์บอลบาสเกตบอลฟุตบอลแฮนด์บอลและปิงปองและ e-sport ที่เรากำลังแข่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ของใครเจอใครครับ caster จักริน
แม่ก็เป็น Red Team ที่อยู่ฝั่ง Blue นะครับ กับ Blue Team ที่อยู่ฝั่ง Red ครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ฝั่ง Red Team เหมือนจะแบนเป็นทางเอาอีกกับอาญาครับ ส่วนทางฝั่งของ Blue Team กำลังแบนเป็นซิปและฟอเรนติโนนะครับ มาแบนเรียบร้อย
แหม่
4 ตัวเลยนะครับ
ไม่ถึง2นาทีครับ แบนกันครบแล้ว เรียกได้ว่าน่าจะทำแผนกันมาเป็นอย่างดีครับสำหรับทั้งสองทีม เราตอนนี้ก็เหลือตัวให้ First Pick ครับ
ต้องมาดูกันนะครับว่าทางฝั่งของ Red Team สีฟ้าที่เป็นสีแดงนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเลือกตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับ
แหม่น่าจะเป็นตัวของตัวโกงๆที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้น่าจะมีตัวของรูอี้นะครับ ROE แล้วก็โอเมนครับอ๋อขออภัยครับ ROE ถูกแบนไปแล้ว ก็จะยังเหลือรูอี้กับโอเมนครับ
ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นหนึ่งใน pick แรกเลยหรือเปล่าครับ ตอนนี้
ใช่ครับ
ครับ
ก็
ตอนนี้
น่าสนใจทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับ
เราวิสุดท้ายครับ
เอาแล้วเป็นโอเมนครับ pick แรกเลยครับโอเมน
โอ้หยิบมาแบบนี้ก็ต้องระวังเจอตัวตำแหน่ง offlane มายืนแก้นะครับ แล้วเล็งมาแล้วตรงนี้
แย่นนะครับ กับอีก 42 วินาที ว่าทั้งสองฝั่งจะเลือกเป็นตัวอะไรนะครับ
แหมอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถละลายโอเมนได้ดีเหมือนกันหรือเปล่าครับ ตัวแก้นี่ต้องรีบหยิบหน่อยเนาะเดี๋ยวปล่อยถึงเฟส2จะโดนแบนเอาครับ
ใช่ครับมาดูกันครับ 20 วิ จะเลือกเป็นบิยันกับอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ทางด้านของกาแล็กเซียกำลังคิดอยู่ครับ ใช้มันสมองของผู้เล่นทั้ง 5 คนในการคิดแล้วเป็นบิยันตัวแรก confirm เรียบร้อยครับ Here we go ครับ แล้วเป็นลิเลน่าครับ เป็น mage แล้วเราต้องมาดูกันต่อครับว่าทาง Red Team จะแก้ไข จะ draft ตัวมาแก้ทางลิเลน่ายังไงครับ
แหมก็ดูไม่ใช่ draft ที่มันเอาไว้แก้โอเมนเฉพาะทางทั้งคู่นะครับตำแหน่ง offlane เนี่ยก็ยังมีทางเลือกอื่นอย่างเช่นฉีหรือว่าฟลอเรนติโนหรือยังตัวของดูบูครับส่วน ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นความถนัดส่วนตัวของผู้เล่นนะครับ ที่เลือก pick ฮีโร่2ตัวนี้มาครับ แล้วตอนนี้
ใช่ครับ และตอนนี้เป็น ทางฝั่งของ Red Team ที่เลือกทางด้านไฮยาเตะและอ่านชื่อผมไหมครับ เลือกเป็นทางด้านของคิกซี่นะครับ มาดูกันครับ
แหม
ครับ มาดูกันครับว่าทางฝั่งครับทางฝั่งของ
ตอนนี้
Blue Team จะเลือกเป็นตัวอะไรนะครับ ขอโทษครับ
หยิบตัวระยะไกลมาถึง2ตัวครับ ก็คงกะเลือกรีบหยิบไปเลย อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นตัว key player ของตำแหน่งนั้นๆนะครับคริกซี่กับเฮียเตะเนี่ยเลือกตัวโกงๆมาทั้ง2ตัวด้วยครับ
ใช่ครับ มาดูครับอีก 22 วินาที และเหมือนจะเป็นเอนโซเลยครับ
แหมตัว master คนนี้ชื่อเสียงเรียงนามเขาคุ้นๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเคยมาแข่งในทัวร์นาเมนต์ก่อนที่พวกเราพากย์ด้วยกันด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มาดูกันต่อครับ ตัว master pick เสร็จแล้วจะ มีโอกาสได้แบนต่อแล้วเป็นทางด้านของเพนนะครับ
โอ้แบนเพนครับ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นการแบนจี้ตัวถนัดฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าครับ
จะมี เม็ดส้ม เม็ดฟ้า เม็ดเขียวอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าครับ แล้วมาดูกัน
แล้วทางด้านของคริกซี่ครับ
ครับ
อ่านชื่อผมไหมครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก15วินาทีในการเลือกแบนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ นะครับ ตอนนี้เหลือ10วิแล้วเป็นทางด้านของเอลซูเลยนะครับ
โอ้เลือกที่จะแบน carry ที่จะมาแก้ไฮยาเตะนะครับ เพราะอีกฝั่งเหลือแค่ carry กับน่าจะเป็น support ครับ
ใช่ครับ เราต้องมาดูกันต่อครับว่า Blue Team จะแบนเป็นตัวอะไร เป็นแบนสุดท้ายแล้วเป็นทางด้านของคีล่าครับ
โอ้แล้วแบนป่าเวทถึง2ตัวจะหยิบโจ๊กเกอร์มาหรือเปล่าครับ ตอนนี้เจอไฮยาเตะด้วยโจ๊กเกอร์จะเล่นง่ายนะครับ
คุณตุตะสั่งลุยนะครับ ทางฝั่งของ Red Team เหลือเวลาอีก 18 วิในการตัดสินใจนะครับสำหรับฝั่ง ของ Red Team คุณตุตะสั่งลุย
แหมน่าจะต้องแบนตัดโจ๊กเกอร์แล้วหรือเปล่าครับ เจอแบนป่าเวทไป2ตัวแบบนี้ไม่น่าจะเหลืออะไรไว้แก้แล้วนะครับ นอกจากซิล
ใช่ แล้วเป็นฝั่งได้ของซีเนียลเลยนะครับ
อ้าวแล้วแบนเป็นตัวของซีเนียลครับ อาจจะไม่อยากเจอตัวที่มาเติมเพื่อนได้อย่าง วิจารหรือว่าซีเนียลพร้อมๆกัน2ตัวในเวลาเดียวกันครับ
มาดูกันต่อครับ ใน pick ต่อมาเอาแล้วเป็น Wonder Woman ครับ
เขาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเปิดตัวของโจ๊กเกอร์มานะครับ เพราะว่าอีกฝั่งก็เลือก carry ไปแล้ว slot ban ก็ไม่เหลือนะครับ ถ้าจะเอาโจ๊กเกอร์มาได้นี่คงต้องเป็นโจ๊กเกอร์ roam แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ผลดีต่อ draft โดยรวมด้วยครับ
ใช่ครับเราจะแต่ใครจะไปรู้ครับ มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วแต่ทางฝั่งของแต่ละทีมนะครับ แล้วหยิบเป็นทางด้าน Wonder Woman มาจริงๆนะครับ confirm นะครับ มาที่ Red Team กันต่อ แล้วหยิบเป็นลูอี้ทันทีเลยครับ ทางฝั่งของลูโนะ
แหมลูอี้โอเมนนี่ป่วนใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่แบ่งคนไปกันป้อมดีๆ ยิ่งจังหวะท้ายเกมนะครับกำลังได้เปรียบอยู่เจอลูอี้ไม่ใช่จะจบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งปล่อยโอเมนไปดันป้อมเนี่ยป้อมหายไปแล้ว3ป้อมครับ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้มาเป็นทางด้านของเคนหรือเปล่าครับ
ตั้งสั่งลุยมาในง่างของไคนะครับเอาแล้วสับมาตรงนี้ซาต้า
อ้าว อาจจะเป็นซาต้าป่าก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้
แหมซาต้าป่านี่ถ้าเป็นอย่างนั้นทีมมีเวท3ตัวเลยนะครับเอ้า
อู้และเป็นทางฝั่งของคิวเลนครับ มาที่ Blue Team หยิบมาเป็นโจ๊กเกอร์เรียบร้อยครับ
แหมมาตามคาดครับผม
เรามาอ่านรายชื่อนักแข่งกันดีกว่าครับ มาในฝั่งของ Red Team นะครับ มีโอเมน และก็มีเทพคิวเลนที่เล่นคิวเลน อ่านชื่อผมไหมครับที่เล่นคิกซี่ ตุตะสั่งลุยมาเป็นไฮยาเตะ และก็ลูโนะเป็นลูอี้ครับ
เราทางด้านของฝั่งสีฟ้าครับแต่อยู่สีแดงครับ คนแรกครับก็คือวิญญาณครับเอา offlane มาชนตัวของโอเมน ต่อมาครับเป็นลิเลนาหยิบมาชนตัวของคริกซี่ครับ ตัวมาสเตอร์กับเอนโซของเขาครับเอามาชนตัวของฟิลเลนในตำแหน่ง jungle วันดูแมนครับเป็นตำแหน่ง support ครับกับพลังแฝงขนมชั้นของเขา แล้วก็ดิโจ๊กเกอร์ครับหยิบมาเป็น flicker ครับแล้วตานี้
อีก
flicker ถึง8คนเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดนอกจากป่าแล้วก็คือเป็น flicker หมดเลยนะครับ
เราเข้าสู่เกมครับ
มาดูนะครับ โอ้มี
ตรงนี้
สายลักเพื่อนซีสองคนเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง
แล้วตัวมาสเตอร์นี่มีถึงเลเวล12นะครับหมายความว่าต้องสนิทกับใครสักคนในทีมแล้วเล่นให้เข้าขากันพอสมควรครับ
ใช่ครับ
คาดว่าจะเป็นตัวของโจ๊กเกอร์นะครับที่เป็น lane carry เราอาจจะได้เห็นป่าเติม lane carry กันทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่าครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่เราจะต้องดูกันนะครับว่าใครจะออกมาได้ดีกว่ากันนะครับ เพราะตอนนี้เกมยังไม่เริ่ม แล้วก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับ
จริงๆ ตอนนี้ต้นเกมผมว่าฝั่งของ Blue Team ที่ ยืนป้อมสีแดงเนี่ย น่าจะค่อนข้างเดือดกว่านะครับ ด้วยความที่มีตัวของโจ๊กเกอร์กับบิยานที่เติมต้นเกมได้ดีครับ
ใช่ครับ
ส่วนฝั่ง Red Team เนี่ยก็มีตัวของรูอี้กับโอเมนเนาะถ้าสามารถทำ map ป่วนอีกฝั่งได้ดีเนี่ยก็สามารถชนะได้เช่นกันครับ
แต่เหมือนทางฝั่งของ Blue Team นะครับ เหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
นั่นนะสิครับ
เมื่อกี้เหมือน
ก็เคลียร์ความเข้าใจกันก่อนดีกว่าครับ ถ้าเกิดผมหมายถึง Blue Team นี่ก็คือ Blue Team ที่ยืนอยู่ป้อมสีแดงนะครับ ส่วนถ้าหมายถึง
ครับ
Red Team ก็คือ Red Team ที่ยืนอยู่ป้อมฝั่งสีฟ้านะครับ
ครับ ก็อาจจะเป็นโชคร้ายก็ได้ครับที่ เกมจับมาให้ Red Team อยู่ฝั่งสีฟ้าและก็ Blue Team อยู่ฝั่งสีแดงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นผมเหมือนเห็นทางฝั่งของ Enzo เหมือนจะ ขึ้นมาว่า disconnect นะครับ อาจจะ เป็นทางด้านของปัญหาอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปัญหาของโทรศัพท์
อาจจะเป็นเน็ตหลุดแล้วครับสำหรับตัวของเอนโซ
ใช่ครับ
เนี่ยเรามาวิเคราะห์ draft กันต่อดีกว่าครับ caster ไพโคน
ได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยจริงๆถึงแม้ฝั่ง Red Team ช่วงท้ายเกมจะป่วน map ได้นะครับ แต่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเขาครับ อยู่ที่ตัว carry ที่เขาไม่ได้แบนไปครับ
ใช่ครับ The Joker ครับ
ก็ตานี้เรียกได้ว่าคิวเลนก็แพ้เดอะโจ๊กเกอร์นะครับ รวมถึงไฮยาเตะคิกซี่นี่ก็ไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วพอเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าถ้าเขาไม่สามารถฆ่าของเดอะโจ๊กเกอร์ได้ครับ เดอะคิวเลนเนี่ยจะ จากที่เทพๆอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เทพได้นะครับ เพราะว่าโดนโจ๊กเกอร์คุมกำเนิดเอานะครับ
ตอนนี้ทางฝั่งของ สีฟ้าน่าจะยังมีปัญหานะครับ เป็นเวลาประมาณ ย่างเข้า2นาทีแล้วครับที่ทางฝั่งสีฟ้าได้ขอหยุดพอสเกมนะครับ และมาแล้วครับ
แล้วมาแล้วครับ
แล้วกลับเข้าสู่เกมครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งแก้ปัญหาได้ทั้งคู่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับ
เซต standard ครับ ออกรองเท้ามาก่อนทั้งคู่ครับ
แล้วเหมือนจะเป็น ทางด้านของ Wonder Rome ครับ ตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทางฝั่งของลูอี้สตันไปหนึ่งที ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทั้งสองฝั่ง ใส่ skill กันไปก่อน
แล้วสิ่งที่คุณหาดูได้แค่ในเกมนี้เท่านั้นนะครับ Arena of Valor ของเราครับ คือการเอาผู้เล่น2คนมาเคลียร์ wave กลางตั้งแต่เลเวล1ครับ
ใช่ครับ แล้วด้านบนนอกจอ
โอ้โห
อู้
เจ็บพอสมควรครับ โอเมน ถ้าเลเวลแรกๆเนี่ย
ใช่ครับ
โดนวิญญาณทุบ2ทีกับ skill Curse of Death ติดนี้เกือบตายครับแล้ว flicker มา
แล้วตรงนี้บิยานได้ kill แรกไปเรียบร้อยเลยครับ ทางฝั่งของโอเมนที่เลือดน้อยเมื่อกี้ไม่สามารถช่วยอะไรได้เป็น kill แรกและเป็นทีมเวิร์กสุดยอดเยี่ยมของทาง blue team ที่อยู่สีแดงนะครับ
แม่ วิจารณ์ของนักรบครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ ในการกดเลือดของโอเมนครับ แล้วเดินมา gank ลูอี้แบบไม่ทันตั้งตัวครับ เก็บ first blood ให้ทีมได้
กี้นี่ทางฝั่งของโอเมนนี่เหมือนจะไม่ทันได้ตั้งตัวครับ แล้วเสียเลือดน้อยแล้วบิยันก็เลยลงไปเก็บต่อก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีของทาง
เราตรงกลาง ครับ
blue team ตรงกลางจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อุ้ย กีโดน damage ของเลน่าไปนี่ถอยเลยครับคิวเลน
ใช่แล้วครับ แล้วกลายเป็นฝั่ง blue team พอได้ first blood มาแล้วเริ่มคุม map ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยานซิ่งลงมาแล้วครับ ตรงนี้ชนไหม
บิยานชนเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของเทพคิวเลนที่โดนชน แล้วเป็นเทพคิวเลนที่เสียชีวิตไปเอาละครับ จังหวะนี้ชุลมุนไป แต่เป็นทางฝั่งของ blue team ที่เก็บไปได้ถึง3ตัวนะครับ มีทางฝั่งแค่ฝั่งของบีแยนนะครับ ที่เกือบเสียชีวิตไป แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ
แล้วการเงินพุ่งขึ้นมา1,000โกตั้งแต่2นาทีแรกแบบนี้ครับ ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีของฝั่ง Red Team เท่าไหร่ครับ
มาดูกันต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
สังเกต item ตอนนี้ฝั่ง
นี้
Red Team นี่ไม่มีใครรีบร้อนในการออกรองเท้ากันสถานะเลยนะครับนอกจากตัวของโอเมนแบบนี้ถ้าโดนมียานชนเข้าไปนี่น่าจะจุกพอสมควรนะครับ
แล้วตรงนี้ทางด้านของคิวเลนเอาไม้เกาหลังข่วนทางด้านของ Dark Slayer นิดหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวแล้วตรงนี้ stun ไป
ยกมา ไม่กล้าเล่นต่อครับ แต่ว่าเปิดมาแล้วตรงนี้
ตรงนี้ทางฝั่งของ blue team จะแย่งหรือเปล่า แต่เป็นทางฝั่งของเทพคิวเลนครับ เทพสมชื่อครับ ได้ทางฝั่งของ Dark Slayer ไปครับ
แม่ก็ไม่
ก็ถือว่า
contest ครับ ฝั่งของ Blue Team เพราะว่าตัวเองก็ติด debuff มาจากทางด้านของมังกรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เราข้างล่างตรงนี้ครับ2-1โจ๊กเกอร์เลือกที่จะไม่เสี่ยงครับถอยดีกว่า
แต่ตอนนี้มีทาง Wonder Woman
หน้า
ดูเหมือนเมื่อกี้ทางด้านของคิกซี่จะเสีย flicker ไปนะครับ แล้วกลับบ้านไปเลยครับ จังหวะนี้คิกซี่
อุ้ยมา trade กับโจ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยลุยเรา วิญญาณมาแล้วตรงนี้
เอาแล้วบิยานเข้าไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ตอนนี้ทางฝั่งของ Blue Team เข้ามากดดัน Red Team เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้
เราต้องคลิกรัวๆครับ Red Team ตรงนี้พิกซี่เปิดมา
เอาแล้วตรงนี้ คิกซี่จะตายหรือเปล่า แต่คิกซี่เอาตัวรอดไปได้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ใครออกจากป้อมนี่ต้องระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ Blue Team หาคุณได้ทุกที่นะครับ ยกเว้นในป้อมครับ
โอเมนมาอย่างนี้ลิเลน่าถอยทันครับ
ใช่ครับ ทางฝั่งของโอเมนก็กลับไปชนเลนกับบีเยนตามปกตินะครับ
แหม่แล้ว ตอนนี้สถานการณ์ของ Red Team ยังไม่ค่อยมีทีท่าว่าจะกลับมาได้ครับหลังจากโดนเปิดช่วง2นาทีแรกไป
ใช่ครับ แต่ยังดีนะครับที่ยังไม่เสียป้อมไปเลย ก็ถือว่าสามารถประคองเกมได้อยู่พอประมาณครับ แต่ตรงนี้มาอยู่กัน3คนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ฝั่ง Red Team ก็มาเหมือนกันนะครับ แต่ด้านบนอ้าว ด้านบนเป็นทางเอนโซเก็บทางด้านของโอเมนไปได้นะครับ
โอเมนตานี้เหมือนจะขึ้นของ damage ก่อนนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเลือดไว้ยืนสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ไม่เน้นอึดครับ เน้นบุกครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบุกมากเกินไปก็ต้องระวังเลือดหายบ้างนะครับ
จริงๆผมก็มองว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับเพราะเกมนี้ Red Team เนี่ยนอกจาก ลูอี้ที่เป็น support ที่เป็นตัวระยะไกลแล้วเนี่ยโอเมนก็ควรจะเป็นตัวที่ค้ำให้เพื่อนได้นะครับแต่เกมนี้เลือกออก
ครับ
damage มาก่อนซะงั้นนะครับ
แล้วทางฝั่งของ Blue Team เปิดมังกรแล้วได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นมังกรน้องมังกรทองตัวที่2ของทางฝั่ง Blue Team นะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วมาตรงนี้ลิเลน่าเมื่อกี้เหมือนจะเข้าไป fight กับทาง Red Team นะครับ เลือดหายไปถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับแล้วตรงนี้เมื่อกี้เกือบไปครับแต่คิวเลนยังหนีได้ครับ
เลน
ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกี้คิวเลนเข้าไปขวดแต่ด้านล่างกล้องมาต่อนะครับที่ด้านบน
แหม่เก่งไม่ทันครับระยะเอนโซไม่ได้ใช้ตัวที่เข้าไวขนาดนั้นครับแต่ข้อดีก็คือระยะไกลนั่นเองครับ
แต่เมื่อกี้ทางฝั่งของฮาเตะนี่ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ
โอ้แล้วโอเมนครับ
แล้วตรงนี้อุ้ย
flicker เลยตรงนี้
แล้วโอเมนเมื่อกี้ครับ flicker หนีออกไปทันครับ แล้วตรงนี้
เอาแล้วนี่มา solo queue ครับ
ลิเลนา solo queue ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นทางลิเลนา solo queue และเป็นทางด้านของบีแยนที่เก็บป้อมไปได้ ตอนนี้ทางฝั่งของ blue team กำลังเริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วครับ
โอ้ดักมาตรงนี้ครับเลือดลดประมาณครึ่งหนึ่งครับ
แล้วตรงนี้เทคิวเลนจะมา
มูนฟอลมา
กี้ทางฝั่งของเทพคิวเลนนี่ก็ถือว่ายังมาช่วยเพื่อนได้ทันนะครับก็ต้องชมทางฝั่งคิวเลนแล้วตรงนี้จะมีการ fight หรือเปล่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้แคทเตอร์จักรินเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นครับคือความต่างของการเงินเริ่มแสดงผลออกมาครับนี่นาน่าที่เป็นฮีโร่ late game จริงๆช็อตที่ขวนลูอี้เนี่ยครับน่าจะได้เลือดแค่ประมาณครึ่งหลอดครับแต่ด้วยความที่ ทั้งการเงินทั้งเลเวลนะครับค่อนข้างสูงกว่าครับ ก็เลยทำให้เก็บได้ในชุดเดียวครับ
ใช่ มาดูกันต่อครับสมรภูมิ เลนกลาง
แม้แต่ท้ายเกมนี่ไม่มีตัวแทงอุ้ย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ้าว แล้วด้านล่างเป็น
วิจารณ์
เบียนที่โดนเก็บไปอ้าวแต่ว่าเป็นทางด้านของ เอนโซที่ trade ไปได้นะครับส่วนทางฝั่งของ Red Team ก็เก็บทางด้าน Dark Slayer ไปได้แต่ก็ต้องแลกมากับป้อมล่างนะครับ ส่วนทางฝั่งของโอเมนก็เลือดก็หายไปประมาณนึงนะครับ มาดูจังหวะนี้คิกซี่มองไม่เห็นโอ้ยแต่ flicker ยกทันโอ้ย
โอ้โหแรงมากครับ เขา
โอ้ยเป็นทางด้านของเดวูแมน เก็บไปได้ครับ ถือว่า
190707ครับชื่อนี้เด็กผีไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าโซ่เมื่อกี้นี่โซ่ผีกระชากวิญญาณจริงๆครับ
โอ้โห ใช่ครับ โอ้ถ้าเกิดพูดถึง0707นี่แฟนผีเขาไม่ชอบเลยนะครับ
แหมก็ ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ครับมาตรงนี้ครับ
ใช่ครับ มาตรงนี้ตุตะสั่งลุย อยู่กับคนอื่นแต่ว่าแย่งไม่ได้ครับเป็นทางอิโซที่ได้ไปแล้วด้านล่างเกิดอะไรขึ้น
วันโอแมน
Wonder Woman จะเป็น3 รุม 1หรือ1 รุม 3แต่เหมือนยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับทางฝั่งของอุ้ย ตอนนี้ damage ของโจ๊กเกอร์ เยอะจัดเลยครับเมื่อกี้เกือบเอาโอเมนตายเลยครับเมื่อกี้
ใช่ครับแล้วโอเมนก็ไม่ได้ออกแท้งมาด้วยนะครับจะยืนไม่ยืนไม่ค่อยอยู่ครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีใครทน damage ฝั่ง blue team ไหวแล้วครับ
โอ้ยแล้วเป็นทางด้านของลิเลนาที่
แล้วโดน
solo queue ทางฝั่งของลูอี้ของลูโนะอีกรอบหนึ่งครับ
สังเกตจาก damage ได้ครับด้วยความที่เลน่าเนี่ยเลเวลเนี่ยยังเท่ากันอยู่ครับแต่ว่าที่ต่างกันคือสภาพการเงินครับโป๊กทีนึงนี่ลูอี้เกือบตายครับ
มาดูกันต่อครับ ฝั่งของ Blue Team จะเปิดป้อมกลาง ตันเข้ามาแล้วเป็นทางฝั่งของไฮยาเตะที่ตายเป็นศพแรก แล้วเป็นวันเดอร์วูแมนที่ ulti เข้าไป แล้วเหมือนจะเป็นทางฝั่งของอุ้ยแล้วไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทางฝั่งของคิกซี่ที่ตายไปอีกคนนึง และเป็นคิวเลนที่ตายตอนนี้เป็น 5v1 แต่ทางฝั่งของเอนโซและลิเลน่าเลือดน้อย ต้องมาดูนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็น support อย่างลูอี้นะครับ ที่น่าจะกันอะไรไม่ได้
เมื่อกี้ต้องชมบิยานเลยครับเข้ามาปิดหลังได้สวยมากนะครับ
ครับ
แล้วตรงคิวเลนที่พยายามไปล้วงหลังเนี่ยโดนโจ๊กเกอร์ยิงตายด้วยครับด้วยความที่ไม่มี damage เวทนะครับเจาะโจ๊กเกอร์ไม่เข้าจริงๆครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่ามาดูกันต่อครับ เหมือนทางฝั่งของ Blue Team จะพยายามโซน Red Team กันแล้วนะครับ
ป้อมนอกค่อยๆโดนเลาะไปทีละป้อมครับแล้วเป้าหมายต่อไปครับป้อมบนครับ
ใช่ครับตอนนี้การเงินนำอยู่ 6,000 ตอนนี้ส่งไม่ดีสำหรับ Red Team เลยนะครับ
โอ้โหฟาดไปลูกเมื่อกี้ครับไม่มี skill อะไรทั้งสิ้นครับมีแค่ออมิอาร์มครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาเล็งเป็นตัวของ Holy Light Dragon หรือเปล่าครับ
ใช่ครับมาดูกันครับ ตอนนี้บิยันดักพุ่มหาเหยื่อคนต่อไป แล้วตรงนี้
ทางโซนแล้วครับ
โซนเรียบร้อยครับ
ไม่ใช่โอเมนน่าจะเอาหมด
แล้วทางฝั่งของเทคิเลน ulti หายตัวไป ตัวเข้าไปเหมือนจะพยายามทำอะไรหรือเปล่าแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรครับ และเป็นทางฝั่งของตัวมาสเตอร์ที่เก็บ น้องมังกรทองฮอลลี่ไลดากอนไปได้นะครับ
แล้วบิยานยังไม่เลือกที่จะ ulti เข้าไปนะครับน่าจะไม่อยากเข้าไปแบบเสี่ยงๆตอนนี้ครับโอเมนหลุดตรงนี้หรือเปล่าโดนตัวมาสเตอร์เกี่ยวมา
โอ้ยแล้วต้องเสีย
ยัง
flicker นะครับเมื่อกี้เหมือนทาง โอเมนจะออกเป็น Medal of Choice นะครับ ดูเหมือนน่าจะพยายามกัน damage ของ ลิเลน่านะครับ
ก็ใช่ครับลีเนนา damage poke ไม่ใช่เล่นๆครับตัวแทงก็ดุ้งได้เหมือนกัน แล้ว จะเอาสอง buff เลยเหรอครับ
ตรงนี้ ใช่ครับ แล้วตรงอ๋อแล้วเป็นทางด้านของเทคิลินที่เมื่อกี้ฉวยโอกาสไปเก็บทางด้านของ ลิเลน่าได้นะครับ แต่ลิเลน่าออกมาเป็นทางด้านของบูมสติ๊กนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้จังหวะเผลอแป๊บเดียวครับโดนเก็บไปแล้วแล้วตรงนี้โดนไล่มาเกี่ยวยังไม่โดนครับ
แล้วตรงนี้โดนไล่มา แต่ด้านล่างบิ
วิญญาณโดนลูดครับ
ยันโดนเรียบร้อย แล้วจังหวะเมื่อกี้ยังพูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ดูฝั่งของ เทพคิวเลนโดน ไล่แบบหนังอินเดีย แต่ว่าตรงนี้บิยันลงไปนอนกลายเป็นศพแล้วครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับแคทเจเจกลิน
ก็เกิดจากว่าเมื่อกี้ไปเข้าแบบผิดจังหวะนะครับนี่เลน่าเนี่ยน่าจะโดนแต่ตรงนี้โดนเกี่ยวมาก่อนแล้ว
แล้วตรงนี้มาไฟอีกรอบหนึ่งอ้าวแล้วเป็นแล้วของลูโนที่ตายไปเลยตรงนี้ทางฝั่งของโอเมนเป็นศพที่2แน่นอนตรงฝั่งนี้มาตูตาสั่งลุยกับอาชีพผมทำไมครับ
โอ้ย กล้าเข้าไหม
เมื่อกี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้อ้าวแล้วเป็นป้อมกลางที่แตกไปก่อนป้อมแรกครับ
คิวเลนครับคิวเลน
คีปจัดให้ครับเมื่อกี้
วันดูแมนมาอีกแล้วอย่างนี้
ดูกันครับว่า ตอนนี้ป้อมหายไปเรื่อยๆครับเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับแคสเตอร์จักริน
ก็ระหว่างที่ผมกำลังนั่งสาธยายไฟก่อนหน้านั้นอยู่ครับอยู่ดีๆกลายเป็นว่าทางด้านของเอนโซครับไปเกี่ยวตัวของโอเมนมาได้ครับรวมถึงตัวของโลอี้ครับโดนเก็บตามๆกันไปครับโอมิอาร์นี่ฟาดอย่างแรงเลยครับแต่คิวเลนตรงนี้โดนไล่มา
คิเลนติดจะรอดหรือเปล่าทางฝั่งของ Wonder Woman เห็นแล้วแต่โอ้โห
เกี่ยวมาโดนเมสเลนออฟซัมมิชัน
เมื่อกี้ปนิดแต่ว่าเป็นทางฝั่งของ Wonder Woman ที่เก็บไปได้อยู่ดีตอนนี้ โอเมน
ชนมา
ulti เข้ามา
น็อกอัพหมดแต่ว่า
จะรอดหรือเปล่า แต่ว่าเป็นทางฝั่งของโอเมนที่ตายไปเองครับตอนนี้เป็น 4v2 และเป็นทางฝั่งของลูอี้และคิกซี่ และเป็น 5v2 เรียบร้อยครับทางฝั่งของลิเลน่าตัดสินใจไม่กลับบ้านและจะเอาป้อมล่างและป้อมบนเรียบร้อยครับ3ทาง เป็น3ทางเรียบร้อยครับ แล้วบิยันขี่ม้ามาจะชนใครหรือเปล่า
พอมาตรงนี้ชนคานไปก่อนครับ
ครับ แล้วเป็นทางฝั่งของ blue team ที่เอาลูอี้จะเอาลูอี้หรือเอาคิกซี่หรือเอาป้อมแต่เหมือนจะเอาแล้วจบเกมครับเป็นชัยชนะของ blue team และก็เป็นลูอี้ที่เสียชีวิตไปในวินาทีสุดท้ายเขาช่วยทีมไม่ได้จริงๆครับขอแสดงความยินดีกับ blue team ด้วยนะครับที่เก็บชัยชนะแรกไปได้ครับ
แหมตานี้ครับ Red Team ที่อยู่ฝั่ง Blue ครับแพ้ให้กับ Blue Team ที่อยู่ฝั่ง Red ไปครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ขาดลอยอยู่พอประมาณนะครับตอนแรก ก็เริ่มมาจากการที่ช็อตแรกครับที่ทางฝั่งของ Red Team โดนฆ่าไป 4-0 แล้วก็เป็นทางฝั่งของ Blue Team ที่เก็บมังกรตัวแรกได้แล้วหลังจากนั้นก็โดนเก็บป้อมมาเรื่อยๆโดนเก็บ objective จนเกมขาดลอยไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ ทำอะไรไม่ได้ครับก็เป็นชัยชนะของ Blue Team ครับ
แหมแล้ว MVP ครับต้องยกให้กับเขาคนนี้เลยครับตัวมาสเตอร์ครับเอนโซอันดับ 40 ของภาคครับ ด้วยคะแนน 13.3 ค่า 7 ตาย 0 ครับแหมสะท้อนอีกแล้ว
ใช่ ใช่ครับเม็ดฟ้าเล่นเหมือนเม็ดลุงเลยครับ706นะครับ70มาอีกแล้วครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตูตาสั่งลุยนะครับ MVP ของผู้พ่ายแพ้นะครับถึงแม้คุณจะเป็น MVP แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยคุณก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ตานี้ก็มีบทบาทสำคัญอยู่ครับในการไล่ลูดตัวของวิญญาณของนักรบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจอเอนโซโจ๊กเกอร์ลิเลียนาไปก็ ถือว่าทำให้เล่นได้ยากครับ ดูจาก draft ตานี้ผลงานไฮยาเตะก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Blue Team และก็ Red Team คุณทำสุดความสามารถของคุณนะครับ ถึงแม้ draft หรือว่าความเข้าขาของแต่ละคนจะดีหรือไม่ดีขนาดไหน แต่ก็เล่นดีที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้แมตช์นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันต่อไปแมตช์หน้าครับ
ก็ ใช่ครับ